สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับ มื้อนี้ ตรงกับวันที่ 22 ตุลาคม 2564 พี่น้อง ผมพามาเบิ่ง กบพี่น้อง มาเบิ่งกันดอกกบ เมื่อคืนฝนตกพี่น้องเนี่ยอากาศเย็นขึ้นมาก็บ่เห็นบ่อากาศมืดปื๊ดเลยเห็นบ่ ฟ้าครึ้มฟ้าปิดแล้วพี่น้อง เมื่อมีอาการจังซี่ฟ้าเป็นจังซี่เฮาสิเฮ็ดจังไดนะวิธีการ ดูแลกบเฮานะครับมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่คือกบน้อย อายุ ประมาณ10มื้อ7มื้อ นับแต่มื้อเอาขึ้นมาประมาณ8มื้อนะครับบ่ถึง10มื้อหรอก อันนี้ก็ต้องให้เด้พี่น้องนี่บ่ให้บ่ได้เขากัดกันนะครับ จุดอ่อนของเขาคือเขากัดกัน อืดก็อืดก็ซ้ำมันพี่น้องเขาต้องให้ซะก่อนนะครับ นี่ ให้คือเก่าพี่น้อง พอมันใหญ่แล้ว นะครับ นี่เขาต้องให้ ทำให้ก็กุบกับกุบกับนำกันวันพี่น้อง เห็นไหมครับ นำไปนั่นโอ้นำแบบพูดนะคือว่าค่ายออกมา เห็นไหมพี่น้องขาขาด มุดเอเล่เลย นั่น ให้ซะก่อนพี่น้อง นำกันเห็นบ่เขามาซาลาย ก็ต้องให้หลายแล้วพี่น้องให้พอสมควรนะครับ ดอกเตอรท่านมาอยู่ <laughs> พอมาก่อน เห็นบ่พี่น้อง อ๋อ แต่ตัวนี้มันกัดกันลงหันเห็นบ่นั่น มาว่าท่าน นั่น อะไรกันนี่แต่ว่าส่วนนี้มันไปยังดอกนี่กันมาก็ออกได้ทอกันมันทอกันนะครับ ตัวใหญ่เป็นยังไงออกยังบ่ได้นะครับ คน ให้เขาไปก่อนเห็นว่ามันกินกันตัวนึงตายละ เห็นแต่ซากเลยพี่น้องเห็นบ่พุ่น เดี๋ยวสิเอาไม้มาแค่ออกอยู่ เพราะท่านบ่ได้นะครับเดี๋ยวมันติดเชื้อโรคนำกันนะครับ นี่ เดี๋ยวเบิ่งฮวกพี่น้องบัดนี้ นี่เอาให้หมดแล้วนะครับฮวกก็บ่ให้หลายแล้วพี่น้องให้ซ้ำนี่แหละเบิ่ง ประมาณนี้นะครับ อาหารฮวก นี่ ขี้เลือกให้เลยพี่น้อง นี่เรือมหาสมบัติ สะดวกสะดวกสบายสบายพี่น้อง พุ้นน่ะ ขึ้นแล้วเด้ ขึ้นแพหลายเลยเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้น พุ้นน่ะ ท่านก็ขึ้นแล้วเด้พี่ นะครับ ใส่ วางไว้ตรงนี้ก่อน เอ้ย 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 นี่ <laughs> มันก็ขึ้นไปเหยียบเลยมันนี่ อันตรายเลยพี่น้อง นี่ ปั๊บ เอ้ย ขึ้นไปนั่งเรือรักพุ้นแหล้ว <laughs> เรือมหาสมบัติพุ้นแหล้ว นี่ครับ เชือกมัดไว้นะครับ นี่ ถ้าบ่มัดไว้ก็ลอยหนีนะครับ ไว้พี่ปั๊บเลย ไปบัดนี้พี่น้อง บ่ต้องใส่ไม้ยาก ดึงเลยนะครับ ดึงสาย ดึงเชือก ดึงเชือก เห็นบ่พี่น้อง ลอง โอ้ น้ำเริ่มใสแล้วพี่น้อง นี่ ปวด มาเบิ่ง มาเบิ่งเขาขึ้นหลายไปนะครับ นั่งสักลากกันเด้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ครับ ไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวมันสิหลุด อันตราย <laughs> บ่ออีกบ่อหนึ่ง มื้อนี้มีแต่สิเอาขึ้นนั่นเด้บัดนี้พี่น้อง บ่อนี่เบิดละ เดี๋ยวไปตาก มื้ออื่นบ่ยังสิตาก มื้อนี้บ่ตาก มื้อนี้เฮ็ด ถ่ายคลิปแล้วก็สิไปเฮ็ดงานพี่น้อง <laughs> ให้อาหารแล้วก็สิเฮ็ดงาน เห็นบ่พี่น้อง บ่อนี่ สักลากเนี่ย เริ่มสิมีอาการดีขึ้นแล้วนี่ นี่ ขึ้นยกมันไปทางนี้เลย โอ้ ขึ้นดีขนาดเลย ขึ้นเขาหิวว่า ขึ้นหลายเลย มีอากาศเย็น เขาได้ขึ้นมา พุ้น ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาหลายเลยบ่อ พุ้นน่ะ ขึ้นมาหลายเลยพี่น้อง บุมบัมบุมบัมมาเลยพี่น้อง หิว ทางนี้บ่หิวเด้นี่ ทางนี้กินบ่เป็น มีแต่เอาตัวรอดก็พอนะครับ เห็นบ่นี่ เขาย่างหางเขาขาดนะครับ นี่หมูหางขาดเห็นบ่นี่ ตายเลย เขาดึงลงมากินเด้นี่ ฮวก นั่นตัวหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง อันนี้อย่าไปห่วง เป็นธรรมชาติของเขานะครับ ก็ได้ผ่านมาก็ถืกกัดกินนะครับ โอ้ กุบปลาดุกคอใหญ่สวบ กึบกึบกึบเลย สวบไปนั่น สวบผ้านะครับ ปลาดุกใหญ่สวบนะครับ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ขึ้นดีๆ เขาหิวนัก ผมว่า พี่น้องว่าขึ้นหลายบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นี่เหี้ย เอา มันสิหมดไวแท้ นะครับ จะได้บ่พี่น้อง เอาซ้ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เด้อ นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยครับ กดซับตะไคร้ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ